พ่อเป็นคำที่ช่างยิ่งใหญ่ พ่อเหน็ดเหนื่อยมาเท่าไร จะเดินตามคำสอนพ่อ
ปวงประชามหาปีติ ใต้ร่มพระบารมี แปดสิบห้า พรรษา มหาราชัน
นางเจิมมาศ จึงเลิศศิริ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมา ร้อยเรียงความประทับใจในพระราชกรณียกิจ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตามบันทึกบทความของสมาชิกรัฐสภาไว้ว่า ความประทับใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือความประทับใจในทุกๆสิ่งที่เป็นพระองค์ท่าน ทุกๆสิ่งที่พระองค์ได้ทรงปฏิบัติเพื่อพสกนิกร ซึ่งมีมากกว่าพันโครงการ ดิฉันขอกล่าวถึงเรื่องที่ประทับใจมากเรื่องหนึ่ง คือเรื่องข้าว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กับการพัฒนาข้าวไทย พระองค์ทรงตระหนักถึงความสำคัญของข้าวไทย ว่าเป็นอาหารหลักของคนไทย เป็นสินค้าส่งออกหลักของประเทศ ทรงสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนาข้าวไทยอย่างต่อเนื่อง ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ทรงก่อตั้งโครงการส่วนพระองค์ สวนจิตรลดา ทรงทดลองวิจัยพัฒนาข้าวอย่างครบวงจร ทรงขับรถไถนา ทรงเตรียมแปลงปลูกข้าว ทรงหว่านข้าว และทรงเกี่ยวข้าวด้วยพระองค์เอง ทรงศึกษาว่าต้องใช้พันธุ์ข้าวที่ดี ต้องมีวิชาการต่างๆ จึงจะได้ผลผลิตที่ดี การทำนาสลับกับการปลูกพืชอื่นๆ เมื่อสิ้นฤดูทำนา ช่วยให้ดินร่วน ช่วยเพิ่มปุ๋ยกากพืช ทำให้ลักษณะเนื้อดินดีขึ้น เหมาะแก่การทำนาในฤดูต่อไป ปัจจุบันแปลงนาทดลอง เป็นที่ปลูกข้าวพันธุ์ดี ทรงนำเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้ เช่น พันธุ์สุพรรณบุรี พันธุ์ปทุมธานี พันธุ์ขาวดอกมะลิ พันธุ์เจ้าพัทลุง พันธุ์ชัยนาท พันธุ์กบ พันธุ์ซัวแม่จัน และพันธุ์ดอกพยอม ไปใช้ในพระราชพิธีพืชมงคล จรดพระนางคันแรกนาขวัญ และบรรจุใส่ซองเล็กๆ จัดเป็นพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทาน แจกจ่ายแก่ประสบนิกรและเกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคล ในพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม คุณหญิงกัลยาโสภณพานิช รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเหรียญข้าวทองคำ เหรียญสดุดีพระเกียรติคุณ แด่พระองค์ท่านที่ทรงพระอุตสาหะ และทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย ในการส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาพันธุ์ข้าว และการผลิตข้าวไทย ที่มีคุณภาพมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ทำให้คนไทยภาคภูมิใจที่ได้ปลูกข้าวไทยและกินข้าวไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านางสาวณนิชาสงเคราะห์ โรงเรียนท่ายางวิทยา จังหวัดเพชรบุรี บันทึกบทความของนางเจิมมาศ จึงเลิศศิริ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครราชสีมา
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับชมรมคนรักในหลวงเมืองเพชรและคณะครูนักเรียนของโรงเรียนต่างๆในจังหวัดเพชรบุรีร่วมผลิตรายการ